ส่องโปรไฟล์หมออ้อม แพทย์หญิง พักตร์พิไล ภรรยาเศรษฐา ทวีสิน นายกคนที่ 30 ส่องโปรไฟล์หมออ้อม แพทย์หญิงพักตร์พิไล ทวีสิน ภรรยาเศรษฐา ทวีสิน นายกคนที่ 30 ของประเทศไทย ความรู้แน่น ดีกรีเลิศ ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการโหวตนายกรอบ 3 โดยครั้งนี้ที่ประชุมรัฐสภาเห็นชอบเกิน 374 เสียง ให้เศรษฐา ทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย ซึ่งสมาชิกวุฒิสภา ส่วนใหญ่โหวตเห็นชอบให้กับนายเศรษฐาเกินกว่า 100 คน ขณะที่สวที่มาจากเหล่าทัพโหวตงดออกเสียง ส่วนพรรคร่วมรัฐบาลทั้ง 11 พรรคยังคงไม่แตกแถวค้านชื่อโหวตเห็นชอบ โดยอีกหนึ่งสิ่งที่โลกออนไลน์กำลังแชร์กันอยู่ในครั้งนี้ กับภาพว่าที่สตรีหมายเลขหนึ่งคนใหม่ นั่นคือหมออ้อม แพทย์หญิงพักตร์พิไล ทวีสิน ภรรยาคู่ใจของเศรษฐา ทวีสิน โดยหมออ้อมนั้นถือเป็นสาวสังคมสุดเปรี้ยว ที่ผู้คนในแวดวงไฮโซต่างพากันรู้จักเธออยู่ไม่น้อย ทั้งยังเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวพรรณและศาสตร์ ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ ไวทัลไลฟ์ และเป็นผู้ก่อตั้ง S Medical Spa คุณหมออ้อมจบการศึกษาปริญญาตรีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากนั้นได้รับทุนเล่าเรียนหลวง ศึกษาและฝึกปฏิบัติการด้านผิวหนังจากศูนย์การแพทย์ไรออน สุพรรณหงส์ กรุงเทพ ปี 2529 ถึง 2530 ศึกษาและฝึกปฏิบัติด้านแสงเลเซอร์กับศาสตราจารย์ลีออน โกลแมน ผู้ได้ฉายาว่าบิดาแห่งเลเซอร์ ที่เมืองซินซินเนติ รัฐโอไฮโอ สหรัฐอเมริกา ชีวิตส่วนตัวหมออ้อม สมรสกับเศรษฐา ทวีสิน มีบุตรด้วยกัน 3 คนคือ ลูกชายคนโต คุณนพ ณภัทร จบการศึกษาปริญญาโท ออกซ์ฟอร์ด ด้าน PPE และ MBA Harvard Business School ทำงานที่ เบน คอนซัลติ้ง ลอนดอน ลูกชายคนกลาง คุณแนป วรัตน์ จบการศึกษาปริญญาตรีจาก Economics และจบการศึกษาปริญญาโท Public Administration จากสแตนฟอร์ด และทำงานที่นิวยอร์ก ลูกสาวคนเล็ก คุณนุช ชนันดา จบการศึกษาปริญญาตรีจาก Neuroscience ที่นิวยอร์ก และจบการศึกษาปริญญาโท Social Worker ที่มหาวิทยาลัยเดียวกัน และทำงานเป็น Educational Counselor